ข่าวแรกของวันนี้นะคะครม.ได้มีการเห็นชอบ 13 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชและวันหยุดราชการประจำปีค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมได้มีการรับทราบและนำประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยวันที่ 13 ตุลาคม 2566 เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคต ครบ 7 ปีหรือเรียกว่าสัตตมวัตรเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวัน ขออภัยค่ะวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลขอพระราชทานพระมหากรุณาจึงเห็นสมควรกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชและกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการประจำปีเนื่องจากเป็นวันสำคัญของชาติไทยค่ะ